ส่วนเรียกว่านะคะถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะพุทธศาสนิกชนหลายคนเนี่ยก็ไปทำบุญตักบาตรเวียนเทียนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะจะพาไปแลบรรยากาศกันค่ะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาพุทธศาสนิกชนในหลายพื้นที่ก็ต่างพร้อมใจกันสวมชุดโทนสีขาวรวมพิธีทำบุญตักบาตรและฟังธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ เรื่องบันทีจังหวัด songkhla ก่อนเลยนะคะที่วัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะจะได้มีพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและวันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพุทธศาสนิกชนในจังหวัด songkhla ค่ะก็ต่างนำอาหารข้าวหวานข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนไปรวมในพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดกันเป็นจำนวนมากโดยพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดเลียบก็ได้นำพระสงฆ์จำนวนสิบสามรูปออกบิณฑบาตรับภัตตาหารจากพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมารวมทำบุญกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ที่วัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีค่ะนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวปัตตานีกว่าสามร้อยคนรวมพิธีทำบุญตักบาตรรวมสวดมนต์และก็ฟังพระธรรมเทศนาจากพระสิริจริยาลังการรองเจ้าคณะภาคสิบแปดเจ้าอาวาสวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงพร้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ส่วนที่วัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากพระราชวราการเจ้าคณะจังหวัดตรังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และกล่าวสัมโมทนียกถาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันสวมชุดโทนสีขาวรวมกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวรวมทั้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ
แล้วก็ไปที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะที่บริเวณพระมหาธาตุเจดีย์วัดเมืองยะลาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพุทธศาสนิกชนชาวยะลาทางส่วนราชการหน่วยงานประชาชนนักเรียนนักศึกษาก็ได้รวมกันทั้งบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมฟังธรรมค่ะโดยมีพระสิริปัญญาคุณดรเจ้าอาวาสวัดเมืองยะลาเป็นประธานสงฆ์นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเป็นกิจกรรมเทจังหวัดยะลาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนพุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมกิจกรรมตามวัดต่างๆในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัวค่ะ
และก็ที่จังหวัดสตูลค่ะนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะได้มีการเปิดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขพุทธบูชาถือศีลห้าลดละอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เขาจัดต่อเนื่องมาเป็นปีปีที่ยี่สิบสามแล้วนะคะโดยการที่เริ่มของสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยภายใต้การสนับสนุนของกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสเพื่อจะเป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชาพร้อมรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายควบคู่กับการพัฒนาสมาธิปฏิบัติบูชาเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติและก็ป้องกันการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังพร้อมทำบุญรับศีลฟังธรรมเวียนเทียนแล้วก็ลดละอบายมุขค่ะท่านี้ผู้ที่ร่วมกิจกรรมวิ่งค่ะก็จะได้รับเหรียญปรางพระยืนอุ้มบาทศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ